สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ เก้า นะครับผม สำหรับวันที่ เก้า แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด แปด กับ สอง นะครับผมสำหรับตัวเด่น ของแอดมินไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะในตารางนะครับผม เลขที่ออก ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัวนะครับผมแล้วก็ เก้า หนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวแล้วก็ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แอดมินก็เน้นให้อยู่นะครับผม สี่ หนึ่ง ห้า เป็น สาม ตัวนะครับผมตัดเล่นนะครับผมก็น่าจะได้เฮนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง เลขในตารางนะครับผมชุดวินจะมี หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง นะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับผม สำหรับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกกับสองเก้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม มีหนึ่งสาม ศูนย์แปด และก็สองแปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ และก็สองสองนะครับผม สำหรับชุดสามตัว แอดมินจะจับในตารางด้วยนะครับผม จะเป็นสี่เก้าห้านะครับผม แปดศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด ห้าสองสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์สองนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมเป็นสูตรเลขลับสายด่วนนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งรูดศูนย์กับ สองนะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมคือหนึ่งนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับหนึ่งจะมีหนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งสองนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับผม สำหรับสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้านะครับผม สำหรับในชุดกันมีหนึ่งสาม ศูนย์แปด แล้วก็สองแปดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมระวังหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสอง สำหรับชุดสามตัวนะครับผม ระวังสี่เก้าห้านะครับผม ห้าสองสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ